ถ้ามันอยู่หมู่5นะ
หมู่ห้า
ที่ล้างทรายหนึ่ง แมคโคร6
เนี่ย 532 ไร่
ทรายไม่ใช่เมื่อกี้เครื่อง
เครื่องล้างเครื่องดูด
ที่ผ่านที่
ล้างทรายเครื่อง
ด้วยไม่ใช่เหรอ
ขุด
ล้างเครื่องร่อนลาย
เครื่อง
เครื่องร่อนทราย
ไหนลองชี้หน่อยครับชี้ก่อนนะครับ
เครื่องล้าง
นี่คอนโดป่ะจอน ที่ขุดใหม่อะอยู่เต็มการเนี้ย
นี่วงเวียน นิคมแม่น้ำคู ตกแดง ไอ้ร้านเจ้าของร้านอาหารเนี่ยมีส่วนร่วม
ร่วมใน
เราจะเหลือเนี่ยนะ วิ่งผ่านเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยคือเก่าเนี่ย
ที่ดินพนานิคมอำเภอบางคลานนะเนี่ยรถตัว
ตารางนะทั้งหมดเลยนะ คือเขา มาดูดกันเนี่ยนะเราแจ้งไปที่ไหนร้องไปที่ไหนมันก็เงียบไปหมดอ่ะ จนร้องไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านดร.ศาสตราจารย์ศรีราชาเจริญพานิช ท่านมาตรวจแล้วท่านก็บอกให้หยุดก่อนให้สอบเขตให้แน่ชัดก่อน แล้วก็ถ้าจะดูดก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วถึงค่อยดูดกันถึงค่อยทำกัน แต่กำลังนี้ มันกำลังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ แต่เขาก็หยุดนะ เขาก็หยุด แต่หยุดพอท่านกลับไปแล้วก็ดูกันต่อ อยากจะให้ทหารเข้ามา
ตรวจสอบครับ อ่า
ระงับ แล้วก็ให้ตรวจสอบให้แน่ชัดแค่นั้นนะ
ครับ
ให้ที่ ของราชพัสดุเนี่ย ให้อยู่อย่างเดิม คือกำลังนี้มันกอบโกยผลประโยชน์เข้าหาตัวเองอ่ะ